สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหาร ทศพล มุสิกชัย วันนี้ผมเป็นกรรมการนักเรียน และมาเป็นตัวแทนพี่ๆนักศึกษาวิชาทหาร ของโรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายและสาธิตในการเตรียมร่างกาย เพื่อให้น้องๆ เตรียมร่างกายในการทดสอบ และสมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้น้องๆ ได้เตรียมความพร้อมในการทดสอบครับ ท่าที่จะใช้ในการทดสอบมี สาม ท่าดังนี้ครับ หนึ่ง ท่าดันพื้น สอง ท่าลุกนั่ง สาม ท่าวิ่ง แปดร้อย เมตรครับ ท่าที่หนึ่ง ท่าดันพื้น ท่าประจำที่ ให้น้องๆคว่ำหน้าเข่าซ้ายตั้งฉากกับพื้นครับ แขนสองข้างเหยียดตรงห่างกัน หนึ่งช่วงไหล่ หน้ามองตรงไปข้างหน้าครับ ท่าเริ่มปฏิบัติ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเสียงนกหวีดสองครั้ง น้องๆชักเข่าซ้ายเหยียดตรงครับ รอสัญญาณเสียงนกหวีดอีกหนึ่งครั้ง งอแขนยุบตั้งลงไปให้หน้าอกสัมผัสแป้น ให้สัญญาณไฟติด แล้วดันแขนให้ตึง กรรมการจะนับครั้งให้น้องๆทำให้ได้มากที่สุดครับ ภายในเวลา สอง นาที ถ้าน้องๆทำได้ น้องก็ได้คะแนน หนึ่งร้อย คะแนน ในท่าดันพื้นครับ เดี๋ยวผมจะให้นักศึกษาวิชาทหารทำเป็นแบบอย่างนะครับท่าที่สอง ท่าลุกนั่ง ท่าประจำที่ ให้น้องๆนอนหงายและตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้น ทำมุม เก้าสิบ องศาครับ มือประสานไว้ที่ท้ายทอยครับ เท้าวางลาดกับพื้นห่างไม่เกิน สามสิบ เซนติเมตร ท่าเริ่มปฏิบัติ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณเสียงนกหวีดสองครั้ง น้องๆรอสัญญาณเสียงนกหวีดอีกหนึ่งครั้งครับ ให้น้องๆยกลำตัวท่อนบนขึ้นให้สูงเกิน เก้าสิบ องศา มือประสานไว้ที่ท้ายทอย และเอนตัวนอนลงมาให้อยู่ในท่าประจำที่ น้องๆทำให้ได้มากที่สุด ภายในเวลา สอง นาที ถ้าน้องๆทำได้ น้องก็ได้คะแนน หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ในท่าลุกนั่งครับ เดี๋ยวผมจะให้นักศึกษาวิชาทหารทำเป็นแบบอย่างครับ ท่าที่สาม ท่าวิ่งระยะ แปดร้อย เมตร ท่าประจำที่ ให้น้องเตรียมพร้อมในการวิ่ง ตรวจรองเท้า ผูกเชือกรองเท้าให้แน่น พยายามให้ตนเองอยู่ด้านหน้าแถว ท่าเริ่มปฏิบัติ เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณนกหวีดสองครั้ง ให้รอเสียงสัญญาณนกหวีดอีกหนึ่งครั้ง เริ่มออกตัววิ่งหน้าแถว ระมัดระวังอุบัติเหตุ พยายามวิ่งชิดๆในขอบสนาม การหายใจให้หายใจเข้าออกทางปาก ก้าวเท้าให้ยาวสม่ำเสมอ อย่ากระโดด และเก็บแรงวิ่งในช่วงท้าย น้องๆต้องวิ่งให้เข้าเส้นชัยก่อนเวลา สามนาทีสิบห้าวิ ถ้าน้องๆทำได้ จะได้คะแนนเต็มในท่าวิ่งครับ ผมจะให้นักศึกษาวิชาทหารทำเป็นแบบอย่างครับ